อัพเดทชีวิตคุณแม่หรอคะตอนนี้ก็เหมือนเข้าที่เข้าทางน้องคินก็1ิบเดือนแล้วค่ะก็เริ่มแบบกลับมาใช้ชีวิตแบบตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็เริ่มพาลูกออกไปเผชิญโลกว้างแล้วเพราะตอนแรกก็จะแบบนอยนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะก็ดีขึ้นเริ่มลงตัวค่ะแฮปปี้มากๆเป็นยังไงบ้างคะหน้าตาของน้องดินที่ขนาดไหนดีค่ะตัวใหญ่ตัวใหญ่มากแล้วก็เมื่อวานพาไปเล่นลิตูดจิมก็คือคนอื่นเขา โตวกว่าแต่ลูกเราตัวใหญ่กว่าก็ก็แฮปปี้กินดีอยู่ดีค่ะแต่พ่อเขาตัวใหญ่ค่ะตอนนี้พ่อกับแม่ใครติดน้องมากกว่ากันอน้องติดทุกคู่เลยค่ะนี่ก็ทุกวันตอนเช้าพ่อจะเป็นคนตื่นก่อนนะตื่นก่อนแม่อีกขึ้นไปหาลูกก่อนเพราะเดี๋ยวเขาต้องไปทํางานเนี่ยเราก็ยังมีเวลาอยู่เขาทั้งวันก็ติดทั้งคู่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายติดหมดค่ะ ค่ะย้อ,อนกลับไปที่บอกว่านอยไม่กล้าเอาน้องไปเชิออกโรกวาองคือแอลว่ามันคืออาการของแม่มือใหม่ <c oughs> คือเราจะพะวงทุกอย่างพะวงอุบัติเหตุพะวงเชื้อโรคพะวงไปหมดเลยอ่ะ <c oughs> คือนอยไปทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่พอสักพักก็เห็นพ่อแม่คนอื่นอ่ะเขาก็ <c oughs> ทําได้นี่ <c oughs> เราจะคิดมากไปทําไมยังไงเราก็ต้องใช้ชีวิตที่มันมีความสุขเราอย่าไปคิดมากเลยลูกเรามีความสุขลูกทุกวันนี้นอนหลับกินอิ่ม สุขภาพแข็งแรงก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยไม่ถึงขั้นไหนี<า>่ยไถึงขั้นหน้ามใครมาโดนลุกลงมาหรือว่า <c oughs> คือมีช่วงหนึ่งก็แบบไม่อยากให้ใครเข้าใกล้ <c oughs> แต่เรามันก็ยากที่เพราะว่าบางครั้งเราก็ต้องไปเจอคน <c oughs> เรามีเพื่อนมาเยี่ยมมีญาติญาติมาหาเราจะแบบห้ามจับน้องนะคะห้ามมาแตะน้องนะคะมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็แค่รู้สึกว่าเอาไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรคลานก็คลานอะไรเงี้ยจับก็จับเดี๋ยวเราค่อยมาเช็ดค่อยพาน้องไปล้างมืออะไรเงี้ยแอลว่า พอเขาก็ต้องมีภูมิบ้างอะแอบว่าเขาก็ต้องเจออะไรแบบนี้บ้างไม่งั้นเขาก็จะเป็นเด็กป่วยอแอบว่าจริงๆมีคนมาบอกเราหรือว่าเราสังเกตตัวเองว่าเราแบบคือเรารู้ตัวคือแอบเป็นคนหน่อยอยู่แล้วหน่อยบ้างหน่อยบอแบบตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วพอมันเป็นลูกเรามันก็เลยยิ่งแบบทวีคูณไปอีกในอะย่างงี้ค่ะแต่ก็พยายามพยายามพยายามปล่อยวางพยายามแบบสุดหายใจแบบ โอ้เอสโอเคนะยูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องพอไม่ทำได้พอบอกตัวเองว่าเราต้องก็ได้บ้างไม่ได้บ้างอะตามแล้วแต่ซิสจูเอชั่นของต่างๆดังสีนี้มันแผลถึงสามีเรา嘛หมาถึงเขาได้รับว่าเออท้าเปภรรยาเราดูแบบก็ก็นิดนึงแต่แต่เบนเขาก็เป็นคนนิ่งๆเขาก็จะแบบเอออยากอยากทำอะไรก็ทำาโอเคเออยยูแหละน้อยเออไม่ต้องน้อยนะปล่อยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมีแบบไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็เลยดีขึ้นเราไม่ถึงขั้นแบบต้องฝึกจับคุณหมออ๋อไม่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 ขนาดนั้นเค่ะเหมือนเราก็หิวด้วยตัวเองใช่ค่ะใช่จริงจริงลูกเราจริงๆริงเขาเขาเป็นข้อสังคมเหมือนเราไหเหมือนเมื่อก่อนที่เราชอบแทงเอาเนี่ยเขาเป็นโอ้โหเพื่อนเยอะมากค่ะลูกฉันเพื่อนเยอะมากค่ะได้แม่มามหรอได้แม่ก็แบบทดด้วยด้วยความที่ลูกอ่ะ เกิดปีมังกรแล้วปีนั้นนะเพื่อนๆทองเยอะมากเราก็จะมร้องเพื่อนเราก็องพาลูกไปเจอคนนู้นคนนี้เป็นเล่นเพลเดตกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพื่อนน่าจะเยอะเอ้ยเพื่อนลูกน่าจะเยอะกว่าเพื่อนแม่จริงจริงตอนนั้นพอลูกเพื่อนลูกเยอะเรามองลูกยังไงบ้างแบบเหมือนเราเลยไหมหรือว่าไม่แหมแล้วก็เป็นแม่เนี่ยแหละพามันไปนึกออกปะมัไม่ใช่วันลูก รักเพื่อนเองเนแต่ก็ไม่ก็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 ดีแล้วค่ะอยากให้เขามีสังคมให้เขาเจอดีดีดึงแล้วเหมือนเราไหมวะอ๋อหน้าตาเหมือนแม่เลยหน้าตาดีมากแล้วก็เป็นนี่งหลอมากค่ะพูดเลยแม่เขาสวยแม่แม่เขสวยแม่แม่ดีใช่ค่ะจริงๆั่วไปแล้วแล้วเขาเล่นกับเพื่อนมากๆเหมือนเรามั้ที่บอกว่าเราไม่คินนิ่งมากชิลแบบเป็นคนเป็นเป็นเด็กเลี้ยงง่ายของเราเนี่ยแต่แบบ นน่นอะไรเงด้พ่อมาน่าจะได้พ่อมาคดีละคดีหน้าแม่แน่นอนค่ะอะไรที่เหมือนแม่ที่สุดตาค่ะตาโตน่าจะดีเหมือนแม่แม่หมดเลยแม่หมดเลยชมลูกวันไหมชมลูกวันผู้คนไหมหรือว่าไม่กล้าชมกูรู้ชมมากเพราะว่าเราเราหลงเราคิดว่าเขาน่ารักแล้วอย่างเช่นตอนสามเดือนตอนที่เขายังเหมือนลูกนกเงี้ยเหี่ยวเหี่ยแล้วก็ว่าเขาน่ารักแล้วอะแล้วเฉยๆสี่เดือนห้าเดือนมาเขาเริ่มฟูขึ้นเขาเริ่มแบบอิ่ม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 อุ้มน้ารักน่ารักขึ้นอีกแล้ว ตอนนี้สิบเดือนแบบตายแล้วไม่ไหวแล้วอะทำไงดีแล้วก็กลัวว่าแบบอุ้ยฉันมีลูกคนต่อไปแล้วเขาไม่น่ารักเหมือนคนนี้ทําไงอ่ะอุ้ยมันถึงขั้นจินตนาการเพราะเราเป็นคนชอบจินตนาการใช่เราเป็นคนคิดเยอะเป็นคิดคิดเนะฮะคนต่อคนต้องสวยมันจะวนไหมเพราะว่ายีนถ้าถ้ามองในแง่ของอยากยีนเนี่ยจะไปเด่นที่คนโตแล้วเราทําให้เราน้อยไม่เป็นไรก็คิดมากเป็นขี้บ้าแบบนี้แต่รักทุกคนค่ะรักลูกทุกคนนี่ค็คือสามีมาถ้ามีคนที่สองแล้วมันจะเกิดปัญหาตรงที่เราน้อยตรงนี้ไปก่อนพูดค่ะพูดตลอดก็ร้องตลอด ลูกสาวจะออกมาหน้าเหมือนเธอแน่นอนเหมือนเธอผมยาวแน่นอนเลยแน่นอนเหมือนอาเหมือนอาเขามันเป็นเป็นมีลูกน้องสาวเงนี้ค่ะก็เป็นเป็นใส่ผมยาวเงนี้ก็ขำกันตลอดก็เออเป็นอย่างนั้นก็โอเคไม่เป็นไรเราเกาหลีไม่ไกลลูกแต่นี่คือมองอนาคตขำใช่คขำแผนไวแล้วจะมีลูกสาวต่อมีค่ะมีค่ะอันนี้คือเป็นธรรมชาติหรือว่าเป็นอ๋อจริงๆมีตัวอ่อนเก็บไว้แล้วค่ะใช่ไ้ใช่วางแผนไว้แล้ว น่าจะปีหน้าค่ะของปีหน้าใช่ค่ะเดี๋ยวไปดูหมอดูอีกทีว่าเขาให้วันไหนเพราะคนเราเขามีเค่ทุกการใช่ไหมคะเคล็ดทุกอย่างเลยค่ะที่มองมองยังไงบ้างถ้าลูกสาวต้ปีหน้าเพราะอะไรอ๋อเปล่าค่ะรู้สึกว่าพร้อมแล้วคือได้พักปีหนึ่งนี่คินจะครบเอ่อหนึ่งขวบอะไรเงี้ยค่ะก็พักให้กลับมาแบบฟิตหุ่นให้มีชีวิตของตัวเองพักอ่ะพักเหนื่อยพักหนึ่งแล้วก็อ่ะพอหายปุ๊บ เดี๋ยวพร้อมละตอนนี้จริงจริงก็ใกล้พร้อมแล้วค่ะเพิ่งเริ่มหายเหนื่อยแต่ก็ฟิตเนี่ยตอนนี้ฟิตพูดได้ล้วเพอจะท้องจริงจริงมันก็ก็ก็ต<ช>้องเต็มใจเยอะลูกสาวปุ๊บอาจารย์นิสัยเหมือนเรา หวังว่าจะไม่นิสัยแบบเราค่ะก็เป็นคนดีแบบเราแต่ก็แบบว่าไม่อยากให้ใจร้อนหรือเป็นเป็นอะไรแบบนี้อยากได้ในสิ่งดีๆจากเราไปประมาณนั้นแต่ตอนนี้มาใช้ชีวิตก่อนที่จะมีลูกพี่สองปนไงบ้างสนุกค่ะเอนจอยพาลูกตอนนี้ก็เริ่มหากิจกรรมให้เขาทํา เดี๋ยวพาไปเรียนนู่นไปพาไปว่ายน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากที่จะให้เขามีกิจกรรมทำนิดเดียวเพราะเขาจะใกล้จะเริ่มเดินและอยากให้อยู่ที่บ้านก็กลัวเขาเบื่อก็จะแบ่งเวลาให้ลูกก็ส่วมากคุณแม่คะว่าแบบต้องโรงเรียนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อันก็จริงๆเรื่องเรียนก็คือมีมีดูโรงเรียนไว้ให้แล้วค่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าได้ไม่ได้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะคะ แต่แต่ถ้าเขาอยากทําอะไรอยากเป็นอะไรก็ก็ไม,ไม่ไม่สีเรียสอยู่แล้วจริงคือ,รอเราวางแผนไว้มีสองคนอยู่จะถ้าคุณดีเดียโอ้ไม่ไม่เอาค่ะ <laughs> <laughs> เอาสองคนพอค่ะ <laughs> ทาไมอ่ะเห็นคุณดีเดียแล้วแบบไม, <laughs> ไม,ไม่ไม่เป็นไรบอกเพื่อนทุกวันเออชีเก่งมากที่มีสามคนแต่ฉันไม่อยากเก่งเหมือนเธอ <laughs> สองคนพอแล้วค่ะใช่ค่ะสองคนมันกาลังแบบไปเที่ยวกําลังพอดีพ่อดูคนหนึ่งแม่ดูคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะยัง ยังยังพอหาตังเก็บเลี้ยงลูกได้เลยเอ,อ <ๆ S 1> ลาส3คนอาจจะแบบจนคิงเข้าใจนะสไตล์แม่มเพราะว่าแม่เป็นคนอเลิ์ตลอดเวลาแต่เขาไม่คุ้นนิ่งเหมือนพ่ออย่างเงี้ยเ <c oughs> ข้าใจไหมเขาก็อาจจะงงงนิดนึงแต่แต่เราก็เล่นตลกให้ลูกดูทุกวันค่ะพยายามเอาความอารมณ์ดีของเราให้เขาอะไรอย่างเง <ừ> ี้ย <c oughs> ก็วางแผนไว้ปีหน้าเลยค่ะปีหน้าค่ะถ้าถามลูกคออุณพลนิดนึงได้ไหมคะใครคะคุณพลคุณพลพี่พลอเออเป็นไงบ้างครับเพื่อนเราดีค่ะดีค่ะดีโตมากดีดีดี<ส>ชีตแฮปปี้เดินไปเที่ยวญ<อ>ี่ปุ่นอะไรแบบนี้นปตามข่าวเลยไหมปามข่าวคือย,อยังไงคะ มีความสุขเหมือนเดิมแล้วมีความสุขค่ะชีมีความสุขค่ะเ้วดีใจไหมกับว่าเวอร์ชันดีใจดีใจก็รักพี่รักพี่พลอยอยากให้พี่พลอยมีความสุขอยากคือชอบเห็นเวลาชีปล่อยมุกตลกอกฮาดูเฟรชุูสดใสเรารักพี่พลอยแบบนี้ค่ะแต่เขาก็รับรู้กสิที่คนส่งความรักมา้เขาเขารู้ค่ะทุกคนทุกคนรักและก็ห่วงชีเยอะมากเขารู้อยู่แล้วค่ะคุณกคุณีอกเอกเาไหมคะ ูดคุยค่ะมีได้คุยได้เจอบ้างก็ให้กำลังใจให้กำลังใจตลอดมีน้องสาวอยู่ตลอดเวลาทุกคนทุกคนียกว่าเราียกว่าเราก็สส่สปอร์ตพี่เต็มๆอยู่แล้วอยากให้พี่มีความสุขอย่างเดียวเลยอยากให้เฮลตี้และมีความสุขทนานั้ะก็พอยากให้พี่เขามีลูกเหมือนเราไหมก็ยากเป็นสามคนก็ยากแต่อันนี้แล้วแต่ความสุขของเขาชีวิตใครชีวิตมันค่ะพี่ก้ได้พอเราแบบว่ามันต้องมีวันรวมหลานรวมค่ะเขาเป็นป้าที่ดีมากเขาเอนจอยกับแบบหลานลูกลิเดียคือเขาซื้อของมาให้น้องคินแบบอะไรสปอย คือนางน่ารักคือนางนางมีหลานเยอะมากนะโอ้เออนางนางโอเคใส่เป้นั่งซื้อของขวัญมาให้แล้วเรามีแชมเมก์แปลว่าเดี๋ยวถ้าเป้์อย่างนี้เดี๋ยวหลานจะแบบว่าไม่เป้ยคะซื้อเลยซื้อเลยอ๋อไม่ติดราคาด้วยไม่ค่ะอยากซื้อไหลานซื้อเลยแม่จะได้องซื้ออยู่ในหัวเรามีแผนตลอดนโยแผนตลอดค่ะไปจ่อยค่ะพูดไปเรื่อยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ